บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่1ตอนที่3ในคูซึ่งถูกขุดเป็นวงกลมล้อมรอบเมืองมีน้ำไหลและถูกเติมไว้จนเต็มอาจจะเพาะต่อน้ำจากแม่น้ำซึ่งไหลอยู่ข้างเมืองความกว้างของคูคงประมาณ3 เมตรบริเวณรอบนอกของเมืองซึ่งถูกคั่นด้วยคูน้ำมีทุ่งข้าวสาลีแผ่กว้างอยู่รอบบริเวณยามสายลมพัดผ่านก็จะเกิดคลื่นข้าวสาลีไหวเป็นละลอกในทุ่งรอบๆทุ่งข้าวสาลีเองก็ยังมีคูน้ำแบบง่ายๆล้อมไว้คล้ายจะป้องกันท้องทุ่งกำแพงเมืองก่อจากหินซ้อนกันดูมั่นคงความสูงน่าจะประมาณ5 เมตรมองในฐานะกำแพงปราสาทอาจจะดูวางใจไม่ได้แต่ถ้าคิดในแง่กำแพงเมืองก็ถือว่าสร้างได้มั่นคงดีเมื่อดูจากขนาดของเมืองหากเป็นยุคแบบนี้ก็จัดว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากหรือเปล่านะประตูเมืองที่มองเห็นอยู่ด้านหน้ากว้างประมาณ5 เมตรสองข้างซ้ายขวามีหอคอยคล้ายป้อมรักษาการตั้งอยู่เหนือกำแพงเมืองที่หอคอยนั้นมีทหารยามหลายนายคอยสอดส่องรอบๆหน้าประตูก็มีสะพานก่อจากหินสร้างไว้ไม่ใช่สะพานชักที่เคยเห็นบ่อยๆตามเมืองในเกมในเมืองซึ่งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางความมืดยามค่ำคืนมีเสียงระฆังดังมาจากไหนสักแห่งเสียงดังกังวานไปทั่วลอยตามลมมาถึงพวกเขาท่านอาร์คระฆังปิดประตูดังแล้วต้องรีบหน่อยแล้วค่ะลิต้ากล่าวเช่นนั้นเหมือนว่าหลังระฆังดังประตูก็คงไม่ได้จะปิดเดี๋ยวนั้นทันทีแต่ท่าทางเธอคงอยากจะให้รถม้าไปใกล้ประตูก่อนที่มันจะปิดยังไงก็เป็นรถม้าของลูกสาวเจ้าเมืองต่อให้ปิดประตูไปก็คงเปิดให้ใหม่อยู่แล้วแต่การเปิดเปิดปิดปิดประตูบานใหญ่เพื่อให้รถม้าผ่านเธอคงคำนึงว่าทหารเฝ้าป้อมจะทำงานหนักกันละมั้งประตูเมืองที่เห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นประตูตะวันออกมีทหารหลายนายที่คุมหอคอยยืนอยู่ด้านหน้าประตูและท่าทางจะสังเกตเห็นทางเขาแล้วหนึ่งในทหารเฝ้ายามคงสังเกตเห็นใบหน้าของสาวชายนามลิตาเขาหน้าถอดสี แล้ววิ่งตรงเข้ามาท่านลิตาเกิดอะไรขึ้นแล้วท่านมอสลินที่คอยคุ้มกันล่ะไม่เห็นท่านเลยเสียงนั้นทำให้ทหารคนอื่นวิ่งกรูกันเข้ามาแต่มีแค่ทหารยามคนแรกคนเดียวที่สวมชุดเกราะเขาคงเป็นหัวหน้ากองลิต้าบอกว่าถนนข้างหน้าห่างไปสักพักพวกเราเจอโจรดักซุ่มโจมตีค่ะพวกโจรถูกท่านอาร์คที่อยู่ตรงนี้จัดการปราบไปเรียบร้อยแล้วแต่ท่านมอสลินกับลูกน้องรวม15คนที่คอยคุ้มกันถูกโจรใช้ดาบฆ่าตายพอลิต้ากล่าวเช่นนั้นเหล่าทหารก็ตกใจอุทานออกมาว่าอะไรนะหัวหน้ายามมองสาวใช้กับอาร์คสลับไปมาด้วยสีหน้าตกตะลึงทหารคนอื่นพอได้ยินเรื่องราวก็ส่งเสียงอึกกระทึกวุ่นวายกันพร้อมเพรียงศพของท่านมอสลินกับลูกน้องรวม6คนยังคงถูกปล่อยไว้บนพื้นที่ตรงนั้นยังไงก็รบกวนพวกเจ้าช่วยไปนำกลับมาทีได้ไหมข้าจะพาคุณหนูกลับคฤหาสน์แล้วไปรายงานสถานการณ์ให้ท่านวาคันรับทราบลิต้าบอกเช่นนั้นเหล่าทหารก็บอกว่ารับทราบข้าจะจัดเตรียมกองทหารเพื่อไปรับศพเดี๋ยวนี้รบกวนท่านลิต้าช่วยขออนุญาตท่านวาคันให้ทีนะครับเมื่อหัวหน้ากองทำวันทยาหัตถ์ให้ลิต้าเขาก็วิ่งไปเพื่อออกคำสั่งกับทหารคนอื่นหลังมองภาพนั้นเธอก็ลงจากที่นั่งสารถีก่อนที่จะหันมาทางอาร์คแล้วโค้งศีรษะกล่าวขอบคุณอีกครั้งท่านอาร์คเรื่องราวคราวนี้ข้าต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งจริงๆนะคะหากมีเรื่องอะไรก็ขอให้ท่านมาหาข้าลิต้าฟาเรนสาวใช้ในคฤหาสน์ของท่านลอร์ดลูเวเต้ข้าสัญญาว่าจะช่วยท่านอย่างเต็มที่ค่ะอาร์คเองก็ตอบไปว่า งั้นอาจจะรบกวนเร็วไปหน่อยแต่ข้าอยากขายม้าพวกนี้มีที่ไหนดีๆบ้างหรือเปล่าพูดแล้วอาร์คก็ชี้ไปยังม้าเชลยที่ลิฟมาจากพวกโจรซึ่งเลี้ยงแถวอยู่ด้านหลังตั้ง6ตัวยังไงก็เกะกะและดูแลได้ไม่หมดจึงอยากจะขายไปเร็วๆแต่ไม่รู้ว่าควรเอาไปขายที่ไหนลิต้าบอกว่าถ้าจะขายม้าเข้าประตูทางตะวันออกเลี้ยวขวาตรงถนนเส้นหน้าจะมีที่ที่มีชื่อว่าคอกม้าดานโดอยู่ถ้าบอกว่าข้าแนะนำมาน่าจะช่วยได้บ้างนะคะลิต้าบอกเช่นนั้นอาร์คจึงพูดว่างั้นเหรอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือมากเลยนะพออาร์คกล่าวขอบคุณเธอเช่นนั้นเขาก็บังคับม้าเข้าประตูตะวันออกหลังมองดูเธอขับรถม้าเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายตรงถนนจนลับตาตัวอาร์คก็เลี้ยวไปทางขวาตามคำบอกซึ่งอยู่ทิศตรงกันข้ามสถานที่ที่ได้รับคำบอกมาเป็นอาคารไม้เหมือนโลงม้าป้ายไม้ที่สลักเป็นสัญลักษณ์รูปม้ายื่นออกมาที่ริมถนนเมื่อผูกม้าไว้กับจุดผูกม้าอาร์คก็เข้าไปในนั้นชายคนหนึ่งกำลังดูแลม้าอยู่เขาสูงราว160เซนติเมตรแม้ไม่ได้สูงมากนักแต่ท่อนแขนที่โผล่ออกมาจากแขนเสื้อที่ถกขึ้นก็ใหญ่แข็งแรงรูปร่างค่อนข้างกำยำศีรษะเริ่มล้านไว้เครายาวถึงอกข้ามาตามคำแนะนำของท่านลิตาแห่งคฤหาสน์ลูเวนเต้ข้า อยากจะขายม้าน่ะอาบอกจุดประสงค์ของตนเองออกไปสั้นๆเช่นนั้นบอกกับชายที่น่าจะเป็นเจ้าของร้านเขาก็มีท่าทีตกใจอยู่แวบหนึ่งแต่หลังไล่สายตามองตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างรวดเร็วเขาก็ฉีกยิ้มอย่างสุภาพพลางเดินเข้ามาแหมข้าชื่อดานโดเป็นเจ้าของที่นี่ครับนายท่านเอาจดหมายแนะนำมาด้วยหรือเปล่าอาก็บอกว่า ข้าไม่มีจดหมายแนะนำหรอกแต่ท่านลิต้าบอกว่าถ้าจะขายม้าให้มาที่นี่ทางโน้นก็ไม่มีเวลาเขียนจดหมายแนะนำให้ด้วยอาร์คบอกเช่นนั้นเจ้าของคอกม้ามองด้วยสายตาถามหาความหมายในคำพูดอาร์คถึงไม่รู้ว่าควรพูดเรื่องข่าวนี้ออกมาง่ายๆดีหรือเปล่าแต่ในเมื่อที่ทำงานในคฤหาสน์ของท่านหลอดแนะนำมาเขาก็น่าจะคบค้ากันเป็นปกติอยู่แล้วคงพอไว้ใจได้ละมั้งอาร์คบอกว่าก่อนหน้านี้บุตรสาวของตระกูลลูเวนเต้ถูกโจรดักโจมตีข้าบังเอิญอยู่แถวนั้นพอดีเลยช่วยจัดการพวกโจรให้ส่วนม้านี่ก็เป็นของที่ริบจากพวกโจรนั้นมามีอยู่6ตัวจะดูไหมล่ะพออาร์คบอกแบบนั้นเจ้าของร้านดานโดก็ตกใจพูดว่าว่าไงนะคุณหนูรอเลนงั้นเหรอแถมเป็นโจรที่ขี่ม้าตั้ง6ตัวในละแวกนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเข้าใจละยังไงข้าขอดูม้าก่อนก็แล้วกันเจ้าของร้านดานโดกล่าวเช่นนั้นเขาลูบหนวดพลางนึกคิดแล้วออกไปข้างนอกซึ่งเป็นคอกม้าเพื่อดูม้าที่ผูกไว้ด้านหน้าเขาคงอยากจะดูม้าอย่างละเอียดจึงถือตะเกียงที่วางอยู่หน้าร้านส่องดูม้าอย่างจริงจังทีละตัวขณะลูบขนมันไปด้วยม้าที่ดูแข็งแรงสุดนี่ข้าให้45 ซอกส่วนตัวอื่นๆ30 ซอกอุปกรณ์เทียบม้าทั้งหมดรวมเป็น1ซอกว่ายังไงล่ะเจ้าของร้านดานโดเสนอราคาให้เช่นนั้นเขาลูบหนวดพร้อมกับทำท่าครุ่นคิดเล็กน้อยในเมื่อไม่รู้ราคาค่าครองชีพหน่วยนับเงินก็คงไม่รู้เช่นเดียวกันแต่คงเป็นค่าเดินทางได้สักระยะคิดในแง่ดีเขาคงไม่ยื่นเสนอราคาที่ไม่เข้าท่ากับชายที่สวมเกราะทั้งตัวล็อกพอคิดแบบนั้นอาร์คจึงพยักหน้าให้กับราคาที่เขาเสนอมาขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวข้าจะไปเอาเงินมาให้รอสักเดี๋ยวเฮ้ยพวกเด็กๆมาเอาม้าเข้าไปข้างในเจ้าของร้านดานโดโค้งศีรษะให้กับอาร์คแล้วตะเบงเสียงเข้าไปข้างในร้านเด็กหนุ่มสองคนรีบออกมาจากด้านในแล้วเอาม้าที่ผูกไว้เข้าไปในโรงม้าขณะมองดูภาพนั้นแล้วรอสักพักเจ้าของร้านก็ถือถุงผ้าออกมาเขาเทของข้างในเรียงลงบนโต๊ะใกล้ๆเหรียญทองขนาดเหรียญ1เยนถูกวางซ้อนกันเป็นกองๆดูท่าสกุลเงินของเหรียญทองน่าจะเป็นซอกหอคอยเหรียญทองมีทั้งหมด19กองกับอีก6เหรียญรวมทั้งหมด190ซอกเชิญตรวจนับดูได้เลยครับเจ้าของร้านดานโดกล่าวเช่นนั้นเมื่อเจ้าของร้านเสนออาร์ก็นับดูคร่าวๆใช้มือจับเหรียญทองทีละเหรียญคล้ายจะตรวจสอบจริงๆน่าจะไม่มีปัญหาอะไรอาร์คใส่เหรียญเหล่านั้นลงในถุงเล็กๆที่ตัวเองพกมาซึ่งใช้เป็นกระเป๋าเงินมันหนักอยู่เหมือนกันถึงจะเป็นเหรียญทองเล็กๆแต่น้ำหนักต่อ1เหรียญน่าจะเท่ากับเหรียญ500เยนได้ มองจากภายนอกเหมือนไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์แต่ยังไงขึ้นชื่อว่าทองมันก็หนักอยู่ดีขอบคุณมากแล้วอีกอย่างข้ากำลังหาโรงแรมถูกๆอยู่ท่านพอจะรู้จักที่ไหนบ้างไหมอาร์คกล่าวถามเจ้าของร้านเช่นนั้นเจ้าของร้านก็ถามกลับไปว่าโรงแรมถูกๆนั้นเหรอมีที่พักที่ชื่อมาล่าอยู่ตรงถนนหลักใกล้ๆใจกลางเมืองนะครับว่าแต่อย่างนายท่านเนี่ยนะจะไม่มีที่พักในเมืองนี้ดานโดกล่าวถามเขามองดูเครื่องแต่งกายของอาร์คพร้อมทำท่าเกรงใจเล็กน้อยอาร์คจึงบอกว่าข้าเป็นนักเดินทางมีที่ไหนกันฝนกันน้ำค้างได้และเอนกายนอนได้ข้าก็พอใจแล้วละพออาร์คว่าเช่นนั้นเขาก็กล่าวคำขอบคุณเจ้าของคอกม้าแล้วสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเดินไปยังส่วนกลางของเมืองพระอาทิตย์ตกดินไปเรียบร้อยแล้วทั่วบริเวณจึงมืดมากบางครั้งก็เห็นคนสาวเท้าเร็วๆเดินสวนไปบนถนนดูท่าหลังพระอาทิตย์ตกคนจะไม่ค่อยออกมาข้างนอกกันทว่าเวลาเดินสวนฝ่ายตรงข้ามมักจะมองมาทางอาร์คแล้วทำหน้าผวาแต่หากมีชายในชุดเกราะเต็มตัวมาเดินด้อมๆในความมืดสลัวมันก็น่ากลัวอยู่นั่นแหละช่วยไม่ได้แล้วนะอาร์คเจอถนนกว้างประมาณ10 เมตรที่ส่วนกลางของเมืองเมืองลูเวนเต้นั้นน่าจะมีประตูเมืองแค่ทางทิศตะวันออกกับตกทว่าถนนเส้นนี้กลับทอดยาวไปทางใต้มากกว่าจะเป็นตรงกลางคงมีถนนหลักที่เชื่อมทิศตะวันออกกับตะวันตกโดยตรงบ้านเรือน2ชั้นทำจากไม้ตั้งเรียงรายเป็นแนวเลียบถนนลึกเข้าไปมีร้านซึ่งน่าจะมีแสงไฟลอดออกมาอยู่หลายร้านมองเห็นสัญลักษณ์รูปถังเหล้าวาดอยู่บนป้ายที่ห้อยตรงหน้าร้านคงเป็นร้านเหล้าได้ยินเสียงอึกระทึกดังมาจากข้างในใกล้ๆนั้นมีผู้ชายยืนโงนเงนอยู่หน้าร้านเหล้าอาร์คจึงลองเข้าไปทักดูข้ากำลังหาที่พักชื่อมาล่าอยู่ขอถามทางหน่อยสิพออาร์คกล่าวถามไปเช่นนั้นฝ่ายตรงข้ามก็บอกว่า ตึกตรงข้ามโน้นขอรับท่านอัศวินชายที่กำลังเมากระพริบตาปริบๆพลันชี้มือไปยังอาคารฝั่งตรงข้ามด้วยน้ำเสียงอ้อแอเมื่อกล่าวขอบคุณเขาแล้วเดินเข้าไปในอาคารกระดิ่งประตูก็ส่งเสียงดังก่อนจะมีชายวัยกลางคนออกมาจากด้านในเคาน์เตอร์พอเห็นอาร์คเขาก็เบิกตากว้างรีบวิ่งเข้ามาทันทีอ้าวท่านอัศวินมีธุระอันใดถึงได้มาที่พักบ้านนอกแบบนี้หรือครับพอเจ้าของโรงแรมกล่าวถามอาร์คก็ตอบไปว่า ขอห้องพักคืนหนึ่งเอ๋ จะมาพักหรือขอรับร้านข้าเนี่ยนะเจ้าของโรงแรมรู้สึกประหลาดใจเช่นนั้นเสียงของเขาจึงสูงขึ้นเล็กน้อยสภาพของอาร์คก็ดูเหมือนอัศวินของที่ไหนจริงๆนั่นแหละพออาร์คแสดงท่าทียืนยันเจ้าของโรงแรมก็ส่งกุญแจห้องพักด้วยอาการหวาดๆค่าที่พัก1คืนคือ1เซกเท่ากับเหรียญเงิน1เหรียญเห็นว่าฟืนสำหรับใช้หุงทำอาหารคิดต่างหากอีก1เซกฟืนนี้จะใช้ในกรณียืมใช้ห้องครัวทำอาหารด้วยวัตถุดิบที่ตัวเองนำมาหรือที่เรียกว่า คิจินยาโดะซึ่งเป็นโรงเตี๊ยมญี่ปุ่นสมัยโบราณได้ยินว่าแนวคิดพ่วงอาหารนั้นในญี่ปุ่นเองก็เริ่มหลังจากยุคเอโดะส่วนทางตะวันตกค่าอาหารจะคิดราคาต่างหากเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอาร์คเดินขึ้นบันไดข้างเคาน์เตอร์ไปชั้นสองความหนักของเกราะทำให้บันไดลั่นเอียดอาร์ตอาร์คจับลูกบิดประตูของห้องที่ถูกแบ่งไว้แต่สงสัยประตูจะฝืดจึงเกิดเสียงออดแอดดังขึ้นเหมือนจะติดตรงไหนสักแห่งมันจึงเปิดไม่ออกอาร์คออกแรงดึงอีกนิดก็เกิดเสียงดังเปรี้ยงแล้วประตูก็หลุดจากบานพับติดคามือมาทั้งอย่างนั้นเฮ้ยแย่แล้วเสียงหลุดออกมาเองโดยไม่รู้ตัวอาร์คกวาดสายตามองดูรอบๆอย่างลนลานและกดประตูเข้ากับบานพับที่หลุดหาตะปูที่กระเด็นก่อนใช้นิ้วตอกตะปูเข้าไปในรูกวงโบตรงบานพับแล้วของเข้าตามเดิมจนสภาพน่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วจากนั้นก็ล็อกเปิดปิดประตูอีกหลายครั้งน่าจะไม่มีปัญหาโชคดีที่มีพลังสามารถใช้นิ้วตอกตะปูได้แต่กลับกันถ้าไม่มีไอ้พลังนี้ประตูก็คงไม่หลุดออกมาคิดแล้วก็สับสนเล็กน้อยการมีพลังก็ย่อมดีกว่าไม่มีอยู่แล้วสิภายในห้องมีเพียงเตียงไม้แบบง่ายๆปูด้วยผ้าสีอ่อนขนาดใหญ่ผืนหนึ่งเท่านั้นอย่างอื่นก็มีแค่หน้าต่างไม้บานเล็กๆบานเดียวอาร์ควางตะเกียงน้ำมันที่ได้รับมาลงบนกรอบหน้าต่างนั่งลงบนเตียงก่อนถอนหายใจเหนื่อยกายไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นวันที่ค่อนข้างเหนื่อยใจเหลือเกินอาร์คบ่นพึมพำอยู่คนเดียวเช่นนั้นเขาไม่ได้กินข้าวหรืออะไรสักอย่างแต่กลับไม่รู้สึกหิวไม่รู้สึกถูกความง่วงจู่โจมด้วยถึงร่างโครงกระดูกจะมีหลายอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจดีไม่ดีต่อให้ไม่ต้องพักผ่อนก็อาจจะทำโน่นทำนี่ได้อยู่ทว่าอาร์คก็ตัดสินใจว่าจะนอนสักพักเพราะไม่มีความหมายที่จะตื่นมาทำอะไรในเมืองตอนกลางคืนที่ผู้คนหลับไหลแล้วแถมยังทำให้ดูเป็นโครงกระดูกเล่ร่อนเข้าจริงๆด้วยอีกอย่างเมืองตอนกลางคืนที่เห็นเมื่อกี้แทบจะไม่มีไฟริมทางที่พึ่งได้เต็มที่ก็มีแค่แสงจันทร์แม้เป็นแค่ช่วงพบค่ำแต่กลับเป็นเมืองที่ให้อารมณ์เหมือนกลางดึกมากขึ้นทุกทีถือซะว่าเป็นเวลาเข้านอนเพื่อสุขภาพแล้วกันแต่สุขภาพดีมันจำเป็นต่อร่างโครงกระดูกหรือเปล่านั้นตอนนี้ก็พักไว้ก่อนปัญหาอย่างแรกในตอนนอนคงเป็นเรื่องโดนโจมตีขณะหลับอยู่สินะที่พักแรมนี้ก็ดูไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยคงไม่เหมาะที่จะถอดชุดเกราะออกหลังดับไฟตะเกียงอาก็นั่งลงบนเตียงโดยเอาหลังพิงกำแพงไว้เตียงไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตเล็กน้อยแต่อาก็เมินและหลับตาในท่ากอดอกเฮ้ยไม่มีตาสักน้อยแล้วไงถึงหลับตาได้ล่ะเนี่ยอาร์คถามเองตอบเองเมื่อภาพดำมืดลงพร้อมกับช่วงเวลากลางคืนที่ดำเนินไปภาพตัดกลับมาที่ลิตาสาวฉายของตระกูลลูเวนเต้ หลังแยกกับอัศวินอาร์คแถวประตูตะวันออกสาวใช้ลิต้าก็บังคับรถม้าไปที่คฤหาสน์เจ้าเมืองซึ่งอยู่ใจกลางเมืองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเมื่อสักครู่ทำให้คนสัญจรในเมืองเริ่มบางตาเริ่มมองเห็นประตูขนาดใหญ่ของคฤหาสน์แล้วกำแพงหินสูงประมาณ4 เมตรล้อมรอบอาณาเขตของคฤหาสน์ไว้ตรงกลางเป็นประตูไม้บานใหญ่เสริมเหล็กมีทหารเฝ้ายามยืนอยู่ข้างหน้า3 นายเมื่อเห็นตราประจำตระกูลบนรถม้าทหารยามก็ออกคำสั่งให้เปิดประตู ประตูรั้วเปิดออกพอดีกับที่เลตาเคลื่อนรถม้าเข้าไปในสวนหน้าคฤหาสน์ที่ทำจากหินพวกทหารยามมองความวิตกกังวลในดวงตาของลิต้าออกไม่ว่าใครก็สังเกตได้รถม้าสังกัดตระกูลเจ้าเมืองกลับมาโดยไร้ทหารคุ้มกันน้ำซ้ำยังมองเห็นม้าตั้ง6 ตัวผูกไว้ด้านหลังคงไม่มีใครที่ไม่รู้สึกถึงความผิดปกตินี้คงมีคนมาแจ้งล่วงหน้าแล้วเมื่อลิต้าจอดรถม้าหน้าทางเข้าคฤหาสน์หัวหน้าพ่อบ้านซึ่งทำงานให้ตระกูลลัวเวนเต้ก็ออกมาจากด้านในในทันทีลิต้าฟาเลนนี่มันเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าพ่อบ้านผู้มีเส้นผมและหนวดสีขาวอ่อนถามเรื่องราวจากลิต้าสีหน้าที่ปกติจะดูสุภาพนุ่มนวลแปรเปลี่ยนไปมีวี่แววของความร้อนใจปรากฏให้เห็นตอนที่ลิต้ากำลังจะตอบคำถามประตูรถม้าที่จอดอยู่ก็เปิดออกอย่างแรงแล้วลอเรนก็ลงมาจากข้างในเพียงลำพังด้วยสีหน้าย่ำแย่เหล่าคนรับใช้ที่อยู่ด้านหลังหัวหน้าพ่อบ้านเมื่อมองเห็นสภาพนั้นต่างก็ตกใจไม่แพ้กันเพราะใบหน้าของลอเรนในตอนนี้เครื่องสำอางที่เคยแต่งไว้อย่างดีก่อนออกไปก็หลุดหายผมเผ้าเองก็กระเซาะกระเซิงลิต้าลงจากที่นั่งสารถีก่อนจะมายืนเคียงข้างลอเรนคล้ายจะประคองเธอเราเจอโจรบุกโจมตีข้ากับคุณหนูหนีรอดจากเหตุการณ์เลวร้ายมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ท่านมอสลินที่ไปคุ้มกันกับลูกน้องรวม15 คนแม้จะต่อสู้สุดความสามารถแต่ก็สูญเปล่าข้าอยากแจ้งเรื่องนี้ให้นายท่านได้ทราบได้โปรดรีบไปเรียนนายท่านทีเถอะนะคะคำพูดนั้นของลิต้าทำให้หัวหน้าพ่อบ้านหน้าถอดสีพวกคนรับใช้รอบข้างอึ้งงันพูดอะไรไม่ออกทว่าหัวหน้าพ่อบ้านก็กลับมาครองสติได้อย่างรวดเร็วและเอ่ยสั่งพวกคนรอบๆอย่างเร็วไวดุดยิงธนูออกไปลิต้าเจ้าไปแจ้งเรื่องนี้กับนายท่านเลยนายท่านยังอยู่ในห้องทำงานประจำส่วนพวกเจ้าไปดูแลคุณหนูข้าจะวิ่งไปแจ้งเรื่องให้ท่านบอสคอสซาพูดจบหัวหน้าพ่อบ้านที่เริ่มชราก็วิ่งไปยังคฤหาสน์อีกหลังลิต้าข้าก็จะไปพบท่านพ่อกับเจ้าด้วยหลังมองแผ่นหลังของหัวหน้าพ่อบ้านจนลับตาลอเรนก็มองมาทางสาวใช้ลิต้าที่ยืนข้างกันอย่างแสดงเจตนาว่าจะไปแจ้งข่าวด้วย ลิต้าลังเลกับเจตนานั้นอยู่สักครู่แต่ก็พยักหน้าตอบจากนั้นก็จูงมือลอเลนเดินผ่านโถงทางเข้าคฤหาสน์ลิต้ากับลอเลนเดินเข้าไปในคฤหาสน์กันสองคนพวกเธอขึ้นบันไดตรงกลางที่เชื่อมไปยังชั้นสองเลี้ยวซ้ายไปตามทางเชื่อมที่พาดผ่านโถงกลางเดินลึกเข้าไปในทางเดินฝั่งตะวันตกที่นั่นมีประตูใหญ่โออาแกะสลักเป็นลวดลายตั้งอยู่เมื่อลิต้าเคาะประตูเบาๆเสียงสอบถามของนายท่านก็ตอบกลับมาก่อนอนุญาตให้เข้าไปทันทีที่ผ่านเข้าไปอย่างเงียบเชียบก็เห็นอุปกรณ์เวทมนต์อย่างตะเกียงหลายอันวางตั้งอยู่และส่องสว่างให้ความสว่างภายในห้องทั้งสองฟากมีชั้นหนังสือขนาดเท่าตัวคนวางเรียงรายลึกเข้าไปด้านในมีโต๊ะทำงานตั้งอยู่ที่โต๊ะทำงานตัวนั้นเองเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้กำลังนั่งเขียนบางอย่างผมสีน้ำตาลที่เริ่มขาวลงน้ำมันจนเรียบเขาไว้หนวดและมีใบหน้ากลมบรรยากาศโดยรอบและดูสุภาพอ่อนโยนทว่าดวงตาคู่นั้นกลับจ้องอีกฝ่ายนิ่งดูมีความเฉียบคมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของขุนนางเขาคือหลอดของดินแดนนี้ไวส์เขาวาคันเดอลูเวเตบิดาของลอเรนหลังวางปากกาขนนกลงเขาก็มองหน้าสาวใช้ลิต้าด้วยความสงสัยจากนั้นก็หันไปมองบุตรสาวที่เดินตามมาก่อนจะเบิกตาโตอย่างตกใจเนื่องจากตามปกติไม่ใช่หน้าที่ของพวกเธอที่จะมาแจ้งว่ากลับมาถึงแล้วเป็นหน้าที่ของอัศวินมอสลินที่ทำงานเป็นคนคุ้มกันหรือบอสคอสกงสุลใหญ่ที่รับหน้าที่แจ้งข่าวจากมอสลินอีกทีแถมใบหน้าของลอเลนบุตรสาวก็สูญเสียรอยยิ้มซึ่งเคยมีอยู่เสมอและขาดความมีชีวิตชีวาไปริต้าลอเลนกลับมาจากดีเอนโตแล้วงั้นเหรอเป็นอะไรไปมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอคำถามของวาคันผู้เป็นเจ้าของห้องนี้เจือไปด้วยน้ำเสียงตกใจแต่ก็อดทนข่มเอาไว้พลางเลื่อนสายตาไปมาระหว่างทั้งสองคนสาวชายลิต้าเดินออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วรายงานด้วยเนื้อหาเดียวกับที่บอกหัวหน้าพ่อบ้านไปก่อนหน้านี้ว่าไงนะลอเลนลูกปลอดภัยดีหรือเปล่าร่างกายไม่เป็นอะไรใช่ไหมหลังฟังข่าวที่แจ้งเขาก็ลุกพรวดจากเก้าอี้ทันทีเดินตรงดิ่งไปหาลูกสาวเวลานี้คงไม่อาจใจเย็นลงได้เมื่อได้ยินว่าลูกสาวถูกโจรบุกทำร้ายจริงๆไม่ต้องห่วงค่ะท่านพ่อมีคนมาช่วยเราไว้ตอนนั้นพอดีลอเลนพูดเธอคลี่ยิ้มกว้างสุดความสามารถเพื่อปลอบให้พ่อของตนสบายใจนั่นหมายความว่าผู้เป็นพ่อกล่าวถามต่อเช่นนั้นคำพูดของลูกสาวทำให้เขาพยายามถามไถ่เรื่องราวแต่จังหวะนั้นประตูห้องก็ถูกเคาะสะกอนเมื่อวาคันเอ่ยอนุญาตชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็เข้ามาในห้องทำงานอย่างรวดเร็วเขาสูงราว180 เซนติเมตรรูปร่างผอมเพรียวผมเล็มสั้นมีสีขาวแซมอยู่เล็กน้อยหวายจรยาวบริเวณหน้าผากมีรอยย่นเป็นร่องลึกทั้งที่วัยแค่40แต่กลับเหมือนอายุเกิน50ไปแล้วเขาคือท่านกงสุล บอสคอส ฟาโตลัน ซึ่งทำงานให้ตระกูลลูเวนเต้นี้ ได้ยินจากหัวหน้าพ่อบ้านว่าพวกท่านถูกพวกโจรโจมตี เจ้าคนที่มันกล้าโจมตีรถม้าของตระกูลไวส์เขาเนี่ย มันเป็นพวกหยาบช้าแบบไหนกัน แต่แค่ท่านลอเรนกลับมาได้อย่างปลอดภัยข้าก็ดีใจแล้วบอสคอสกล่าวเช่นนั้นรอยย่นระหว่างคิ้วของบอสคอสลึกลงไปยิ่งกว่าเดิม เขาพูดพลางกดมือขวาไว้ที่หว่างคิ้ว จากนั้นก็โค้งคำนับอย่างนอบน้อม ให้ลอเลนที่ยืนอยู่ข้างๆกัน ลอเลนเองก็สบตาตอบครับ เอาเป็นว่าข้าขอฟังรายงานเรื่องที่โดนจู่โจมหน่อยได้ไหมคำพูดของบอสคอสทำให้วาคันปรับสีหน้าใจเย็นลง แล้วเอ่ยถามลิต้าอีกครั้งลิต้าบอกว่า ค่ะ การจู่โจมครั้งแรกเกิดขึ้นหลังออกจากโคลูน่าได้สักระยะ เราทิ้งคนป้องกันไว้แนวหลัง 9 คน กับโจรประมาณ 20 คน แล้วหนีจากตรงนั้น พร้อมท่านมอสลิน แต่แล้วก็เจอโจรอีก 9 คน ดักโจมตีอีก ครั้งตอนที่ม้าหยุดพักอะไรกัน โจมตีตั้ง2 ครั้งซ้อนกันเลยงั้นเหรอ บอสคอสกล่าวถามขึ้นเช่นนั้น ในระหว่างที่ลิต้ากำลังเล่าลิต้าก็บอกว่าค่ะ เกรงว่าการโจมตีครั้งแรก อาจจะเพื่อลดจำนวนทหารคุ้มกันก็เป็นไปได้ บอสคอสกล่าวถามอีกว่า แต่ว่าแล้วท่านมอสลินกับทหารอีก 5 คนถูกโจร 9 คน ปราบในการจู่โจมรอบ2อย่างนั้นหรือเป็นพวกที่ค่อนข้างมีฝีมือหรือไงกันคำถามของบอสคอสที่สอบถามรายละเอียดเช่นนั้นทำให้ลิต้าค่อยๆเล่าเรื่องที่ยังหลงเหลือในความทรงจำอย่างระมัดระวังเท่าที่จะทำได้นี่มันอะไรกันมีสายในกลุ่มผู้คุ้มกันงั้นเหรอเนี่ยขนตัวชายที่ชื่อคาสดาดูซะบอสคอสถ้ามีญาติพี่น้องก็รีบพามาสอบปากคำเดี๋ยวนี้เลยพอท่านวาคันออกคำสั่งเช่นนั้นบอสคอสก็ตอบรับว่าครับรับทราบครับหลังรับคำสั่งจากวาคันที่โกรธจัดบอสคอสก็โค้งศีรษะหนึ่งทีก่อนจะขอตัวออกไปจากห้องวาคันเดินไปยังโต๊ะทำงานเขานั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้งพลางถอนหายใจเหนื่อยอ่อนว่าแต่กองโจรที่มีม้าตั้ง6ตัวงั้นเหรอไม่เคยเห็นได้ยินว่ามีอยู่แถวนี้เลยเจ้าเมืองพึมพำเสียงต่ำๆเช่นนั้นขณะทอดมองไปยังทิวทัศน์มืดสลัวด้านนอกหน้าต่างห้องทำงานพูดถึงม้าแล้วต้องใช้เงินดูแลรักษาเยอะผิดคาดนอกจากอาหารและน้ำยังต้องใช้เงินพอสมควรสำหรับการฝึกและใช้ในการรบอีกไม่ว่าจะเกือกม้าหรือเครื่องเทียมม้าการดูแลม้าถึง6ตัวจึงค่อนข้างเป็นไปได้ยากในกองโจรขนาดเล็กด้วยเหตุนี้หากเป็นกองโจรขนาดใหญ่ยกพลมาปกติควรจะมีข่าวลือแว่วมาถึงหูเขาที่เป็นหลอดแล้วเหมือนพวกโจรมีเป้าหมายจะสังหารท่านลอเลนค่ะอาจจะถูกใครสักคนจ้างวานมาก็ได้ลิต้าบอกเช่นนั้นเธอเอ่ยข้อสันนิษฐานของตนเองให้ท่านลอร์ดที่กำลังพึมพำพลางหันไปมองนอกหน้าต่างสำหรับกลุ่มโจรการโจมตีม้าของขุนนางนั้นปกติเป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตรายมากขนาดการลักพาตัวแล้วเรียกเงินค่าไถ่ยังเกิดขึ้นนานๆครั้ง ยิ่งการฆ่าแล้วตั้งตนเป็นศัตรูกับขุนนางนั้น ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่ทำกัน สังคมขุนนางของอาณาจักรนี้ เป็นสังคมที่แคบกว่าที่คิด หากถูกหมายหัวแล้ว คงได้โดนไล่ล่าไปทั้งอาณาจักรลอเดนแน่ การกระทำเช่นนี้ หากไม่มีคนหนุนหลัง ย่อมไม่มีทางกล้าลงมือ หรือจะเป็นการสร้างความละสำละสายของฝ่ายองค์ชายรอง พอวาคันกล่าวขึ้นเช่นนั้น เขาก็ชะงักกับความเป็นไปได้ใบหน้ากลมๆนั้นบูดเบี้ยวด้วยความตกใจและความโกรธ ปัจจุบันอาณาจักรรอเดนเกิดเหตุทางการเมืองภายใน ซึ่งทวีความรุนแรงเป็นคลื่นใต้น้ำลับๆ ด้วยประเด็นเกี่ยวกับรัชทายาทคนถัดไป ซึ่งจะขึ้นครองราชย์แทนกษัตริย์องค์ปัจจุบันผู้ชราภาพมากแล้ว เจ้าชายองค์โตเป็นโอรสของมเหสีลำดับสองและเจ้าชายองค์รองเป็นโอรสของมเหสีลำดับหนึ่งส่วนองค์ราชินีนั้นมีเพียงองค์หญิงลำดับสองเป็นบุตรเท่านั้น ศึกภายในระหว่างสามฝ่ายนี้แผ่ขยายไปไกลในพระราชวังของเมืองหลวงทว่าคิดยังไงเมืองลูเวนเต้ที่อยู่ติดชายแดนทางเหนือก็ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้อง ถึงลิต้าซึ่งเป็นสาวใช้จะสงสัยในข้อสันนิษฐานของวาคัน แต่สังคมการเมืองก็เป็นเรื่องที่เธอได้แต่มองอยู่วงนอก ลอเรนเองก็คงไม่ต่างกัน เธอมองมาทางลิต้าแล้วต่างคนก็ต่างส่ายหน้าให้กัน ว่าแต่พูดถึงอัศวินในชุดเกราะที่โผล่มาตอนโดนโจมตีครั้งที่สองเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรจากทางเราเลยหรือวาคันกล่าวถามขณะที่มีเครื่องหมายคำถามลอยอยู่ในหัวของหญิงสาวเจ้าเมืองวาคันก็เปลี่ยนประเด็นไปยังชายที่ให้ความช่วยเหลือขบวนรถจากพยันตรายซึ่งโผล่มาในคำบอกเล่าก่อนหน้านี้ลิต้าบอกว่าค่ะในเมื่อเขาช่วยคุณหนูไว้ข้าจึงเสนอจะตอบแทนให้ได้แต่เขาก็รับไว้เพียงแค่บัตรผ่านทางทองแดงของข้าเท่านั้นไม่ขออะไรอย่างอื่นเลยข้าควรจะทำอย่างไรดีคะวาคันจึงบอกว่าหากอีกฝ่ายบอกว่าไม่ต้องการอะไรนั่นคงดีที่สุดแล้วข้าก็อยากจะขอบคุณที่ช่วยลูกสาวเอาไว้อยู่หรอกแต่ตอนนี้คนที่ใช้เรื่องแบบนั้นมาเข้าใกล้เราคิดได้อย่างเดียวว่าเขาคงเป็นคนของฝ่ายที่เจ้าชายรองหนุนหลังอยู่เท่านั้นแหละวาคันบอกเช่นนั้นเล่นละครสร้างสถานการณ์เพื่อเอาใจเขาซึ่งเป็นเจ้าเมืองเมื่อไต่ตองความเป็นไปได้ข้อนั้นอัศวินที่ปรากฏตัวบนเส้นทางแบบถูกที่ถูกเวลาก็ถูกมองว่าเป็นคนไม่น่าไว้ใจในทันใดทว่าลิต้าซึ่งได้พบปะโดยตรงนึกค้านอยู่ในใจด้วยไม่เห็นว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นแต่เธอก็ไม่อาจจะสอดปากในความเห็นของวาคันซึ่งเป็นหลอดของที่แห่งนี้ได้เอาเถอะเรื่องจัดการกับศพของพวกมอสลินและลูกน้องกับเรื่องขับไล่พวกกบฏทางนี้จะแจ้งข่าวเองพวกเจ้าไปพักผ่อนให้สบายที่ห้องเถอะวาคันกล่าวเช่นนั้นเมื่อได้ยินคำพูดลิต้ากับลอเรนก็โค้งคำนับแล้วออกไปจากห้องทำงานเมื่อออกมาจากห้องทำงานลิต้าก็ถอนหายใจ หวนนึกถึงร่างของอัศวินที่ยังคงติดตรึงอยู่ในสมอง อัศวินที่บอกด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำแฝงความเศร้านิดๆว่าตนเป็นนักเดินทางในสายตาเธอมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะอยู่ในกลุ่มอำนาจใดแต่ชุดเกราะเต็มตัวของเขายังงดงามประณีตชวนให้คิดว่าเขาอาจจะเป็นทหารองครักษ์ของจักรวรรดิเลวูเลนก็เป็นได้แถมพลังอันน่าเกรงขามนั้นก็ราวกับเทพสงครามถ้าไม่ได้เห็นใบหน้าจริงๆแต่หากมีชะตาต้องกันสักวันคงได้พบกันอีกใช่ไหมนะพอคุยเรื่องนั้นกับลอเรนที่อยู่ข้างๆกันสีหน้าของลอเรนที่เคยตึงเครียดก็คลายลงพลางตอบรับคำว่าท่าทางดีใจจังเลยนะลิต้าลิต้าก็บอกว่าขอโทษค่ะมันเหมือนได้เจออัศวินที่โผล่มาในนิทานเลยค่ะลิต้าที่เล่าเรื่องอย่างสดชื่นล่าเริงเปลี่ยนสีหน้าแล้วรีบก้มกล่าวคำขอโทษลอเลนทว่าพอเห็นลิต้าทำแบบนั้นลอเลนก็คลี่ยิ้มกว้างขบขันบนริมฝีปากเพื่อเป็นการลงโทษงั้นวันนี้มานอนด้วยกันกับข้านะลอเลนกล่าวเช่นนั้นคำพูดของลอเลนทำเอาลิต้ากระพริบตาปริบๆปกติเด็กสาวไม่เคยขอร้องอะไรทำนองนี้แต่พอนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เธอคงอกสั่นขวัญแขวนอย่างไม่ต้องสงสัยลิต้าใช้สายตาจริงจังมองลอเรนเธอพยักหน้าหนักแน่นหลังกุมมือสาวน้อยเพื่อมอบความอบอุ่นให้ปลายนิ้วที่เริ่มเย็นทั้งสองก็เดินจับมือกันไปยังห้องนอนแล้วก็จบตอนที่ 3 ของนิยายเรื่องบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่ 1 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย